สวัสดีครับเพื่อนๆ วันถั่วฝักยาว หวานกรอบครับ อืม ก็ วันนี้ก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ถั่วฝักยาว ที่ปลูกไว้นะครับ เราตั้งใจที่จะปลูกถั่วฝักยาว ให้มีรสชาติที่หวานกรอบ นะครับ เพราะถั่วฝักยาว ส่วนใหญ่ถ้าเราไปซื้อกินนี่รสชาติก็จะ ไม่หวานนะครับ เพราะว่าเป็นถั่วส่วนมากจะเป็นถั่วที่ ฉีดสารเคมีนะครับ แต่อันนี้เราปลูก แบบธรรมชาตินะครับ โดยใช้วัตถุดิบ จากท้องถิ่นหรือว่าแถวๆที่บ้านที่มีนะครับ ในการ บำรุงแล้วก็เตรียมดินนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะงามมากนะครับ ใบดูใบ ใบใหญ่มากครับ อันนี้ก็ไม่ได้ ฉีดยาบำรุงอะไรนะครับ ยาฆ่าแมลงอะไรก็ไม่มี ไม่ได้ฉีด ก็จะมีแค่ พวก น้ำหมักสะเดานะครับ ไม่ฉีดกันพวก แมลงที่จะมาวางไข่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว ถั่วฝักยาวนี่ถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ก็จะต้องดูแล ดูแลใกล้ชิดนะครับ ไม่งั้นก็จะ แทบไม่ได้กินนะครับ หรือว่าไม่ได้ทาน เพราะว่า ถั่วฝักยาวนี่พวกแมลงชอบนะครับ พวกมด พวก หนอนชอนใบอะไรประมาณนี้นะครับ มักจะอยู่คู่กับถั่วฝักยาว ถ้าปลูกแล้วต้องคอยดูนะครับ ตอนรดน้ำก็ต้องฉีด ฉีดน้ำตามยอดตาม อะไรพวกนี้ก็จะเป็นที่สะสมของพวกแมลง นะครับ งามมากนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะงาม อันนี้ก็เป็นแปลงที่เราเริ่มเพาะไว้นะครับ ถั่วฝักยาว ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องเตรียมทำค้างนะครับเนี่ยถั่วฝักยาว ก็จะเน้นเรื่อง ของการปลูกถั่วฝักยาวนะครับ อาจจะมีพวกอย่างอื่นแซมๆไปบ้าง ส่วนนี้ก็ได้เตรียมดินไว้นะครับ หมักไว้สัก น่าจะหมักไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยลง ลง เมล็ดนะครับ ก็จะปลูกเป็น การสลับเป็นรุ่นๆไปนะครับ เพื่อให้มีการ ไว้กินต่อเนื่องนะครับ หรือว่าให้ออกผลผลิตต่อเนื่องนะครับ ถั่วฝักยาวหวานกรอบ นะครับ ที่ลงไปชุดใหม่นี้จะเป็นถั่วฝักยาว ของพันธุ์ ลำน้ำพองสองนะครับ อันนี้ที่ลงไว้ชุดชุดใหม่นี้ เดี๋ยวกะว่าถ้าปลูกชุดนี้ก็น่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อ ครับ โอเคครับ ก็เอามา แชร์ให้เพื่อนๆดูมาอัปเดตครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ